สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
สำหรับช่วงอินแชร์นี้นะคะ เป็นการแบ่งปันเรื่องราวดีๆที่องค์กรมีให้แก่สังคมไทยค่ะ วันนี้เป็นเรื่องอะไรคะดินสอ
อินแชร์วันนี้เราจะพาไปดูการสำรวจใต้น้ำด้วยยาน เอ ยู วี ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของปตท.สผ.กับช่วง
อินแชร์ค่ะ
การต่อยอดวิจัยพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีให้ก้าวหน้าทันสมัย ยังเป็นโจทย์สำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถการทำงาน ผู้บริหารบริษัทชั้นนำของประเทศอย่างปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.จับมือเป็นพันธมิตรกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมขึ้นมาชิ้นหนึ่ง และเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ชื่อว่ายานยนต์ใต้น้ำควบคุมด้วยตัวเอง Autonomous Underwater Vehicle หรือ เอ ยู วี ซึ่งจัดเป็นสิ่งประดิษฐ์ประเภทหุ่นยนต์ ถูกออกแบบให้มีสมรรถนะที่โดดเด่น ในเรื่องการดำดิ่งลงสู่ใต้น้ำได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องมีการบังคับ ปตท.สผ.ได้นำ เอ ยู วี มาใช้ในอุตสาหกรรมการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมมาสักระยะหนึ่งแล้ว เอ ยู วี ปฏิบัติการใต้ท้องทะเลกับภารกิจสำรวจที่หลากหลาย ทั้งตรวจจับการรั่วไหลของน้ำมัน การใช้คลื่นเสียงวัดความลึกของทะเล ตรวจหาชั้นตะกอน และตรวจวัดระบบท่อส่งน้ำมันใต้ทะเล เป้าหมายหลักที่ต้องการคือความละเอียดและแม่นยำของข้อมูลสำรวจความปลอดภัยของพนักงานและลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ และในอนาคต ปตท.สผ.และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ยังคงต่อยอดศึกษาวิจัยพัฒนา เอ ยู วี ให้เป็นยานยนต์ใต้น้ำที่เต็มประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับกิจกรรมที่ผ่านมามีการส่งเสริมให้นักศึกษาไทย สามารถพัฒนาหุ่นยนต์ เอ ยู วี ต้นแบบขึ้นมาแล้วถึง สอง ตัว อีกทั้งยังได้ไปแข่งขันในเวทีระดับโลกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย และเพื่อผลักดันให้การวิจัยและพัฒนายานยนต์ เอ ยู วี ก้าวจากระดับทดลองไปสู่ระดับปฏิบัติการจริง ปตท.สผ.จึงได้ขยายความร่วมมือกับบริษัท Meder Maritime พัฒนา เอ ยู วี สำหรับการใช้งานจริง เพื่อการตรวจสอบอุปกรณ์แท่นผลิตปิโตรเลียมใต้ทะเล ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างสร้างหุ่นยนต์ เอ ยู วี ต้นแบบเพื่อการใช้งานจริงโดยฝีมือคนไทย ได้อีกไม่นานเกินรอหุ่นยนต์ เอ ยู วี ช่วยเพิ่มขีดความสามารถด้านวิศวกรรมและซ่อมบำรุงของปตท.สผ.และลดการพึ่งพาเทคโนโลยีหรืออุปกรณ์ที่มีราคาแพงจากต่างประเทศ ช่วยส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์ให้กับสถาบันการศึกษาในประเทศ ให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น เพื่อนำไปสู่การค้นคว้าวิจัยเทคโนโลยีที่จะตอบโจทย์ความต้องการของภาคอุตสาหกรรมและอนาคต นอกจากนั้นการร่วมมือกับสถาบันการศึกษาในการพัฒนาหุ่นยนต์ เอ ยู วี จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการศึกษาด้าน เอส ที อี เอ็ม ซึ่งย่อมาจาก Science Technology Engineering และ Mathematics ซึ่งเป็นศาสตร์วิชาที่สำคัญสำหรับบุคลากรในสายวิชาชีพด้านพลังงานและเทคโนโลยีในปัจจุบัน ส่วนความคืบหน้าการพัฒนา เอ ยู วี ตัวที่ สาม ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจเช็คทดสอบความพร้อม ก่อนเข้าร่วมการแข่งขันระดับโลก ในงาน Annual International RoboSub Competition ครั้งที่ สิบเก้า ในเดือนกรกฎาคมปีนี้ นอกจากนี้ยังมีการออกแบบและพัฒนา เอ ยู วี เพื่อใช้ในการตรวจอุปกรณ์แท่นปิโตรเลียมใต้ทะเล โดยหวังว่าจะได้ตัวต้นแบบมาทดสอบในทะเลจริง ภายในปี สองพันสิบหก อีกด้วย การพัฒนาเทคโนโลยี เอ ยู วี เพื่อใช้ปฏิบัติงานใต้น้ำนั้น หากมีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงและมีความซับซ้อนกว่าหุ่นยนต์ที่ใช้บนบก ซึ่งหากเปรียบเทียบแล้วการพัฒนา เอ ยู วี นั้นมีความยากมากกว่าการพัฒนา อาร์ โอ วี เพราะ เอ ยู วี เป็นยานยนต์ที่สามารถควบคุมตนเองได้ด้วยสมองกล ไม่ใช่การควบคุมของมนุษย์ เพื่อพัฒนา เอ ยู วี ที่ใช้ได้จริงในกิจกรรมการตรวจสอบ ซ่อมบำรุง อุปกรณ์การผลิตในทะเลของปตท.สผ.ซึ่งจะเป็นการลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพและความคล่องตัวในการดำเนินงาน อีกทั้งยังเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้วย ก่อนหน้านี้ Google ส่งเทคโนโลยีสำหรับการชมภาพ สาม มิติแบบเสมือนจริง หรือที่รู้จักกันในชื่อ วี อาร์ ออกมาให้เหล่าสาวก ไอ ที ได้ทดลองใช้งาน ผ่านทางแว่นตา วี อาร์ Google Cardboard ที่สามารถทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน อาทิแอป Street View กันไปแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาปล่อยแอปใหม่ที่มีชื่อว่า Tilt Brush แอปที่จะเปลี่ยนรูปแบบการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง Tilt Brush จะทำงานควบคู่กับแปรงดิจิตอลและแว่นตา วี อาร์ ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถวาดภาพสามมิติ ขนาดเท่าของจริงได้ในอากาศ นับเป็นการปฏิวัติหลายวงการ รวมถึงแวดวงแฟชั่นดีไซน์ ที่จะสามารถแสดงพื้นผิวของสิ่งที่วาดได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหม ผ้าลินิน หรือว่าผ้ายีน ต่างจากการวาดภาพบนกระดาษที่เห็นเพียงมิติเดียว ยิ่งไปกว่านั้นผู้วาดสามารถบันทึกแต่ละขั้นตอนของการผลิตชิ้นงาน เพื่อนำมาดูย้อนหลังได้จากทุกมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นการตรวจสอบว่าตนเองทำผิดพลาดในขั้นตอนใดบ้าง ต้องแก้ไขอย่างไร แถมยังแชร์ให้เพื่อนดูได้อีกด้วย แต่น่าเสียดายที่การทดลองใช้ Tilt Brush ตอนนี้ยังคงมีข้อจำกัด คือเฉพาะผู้ใช้สมาร์ทโฟนยี่ห้อ เอช ที ซี รุ่น Vive เท่านั้น ก็ได้แต่หวังว่า Google จะขยายการใช้งานไปยังสมาร์ทโฟนรุ่นและยี่ห้ออื่นๆ ในเร็วๆนี้ บรรดานักศิลปะตัวยง คงต้องอดใจรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ
แม้ว่าเครื่องมือทันสมัยเหล่านี้นะคะจะสามารถช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะก็ไม่สามารถที่จะทดแทนความรู้สึกนะคะ เพราะว่าลูกหลานเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้สูงอายุต้องการค่ะ เอาละค่ะวันนี้ InnoLife หมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกับเราได้ใหม่ค่ะ ในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้า เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้า รวมถึงสามารถติดตามเราย้อนหลังนะคะ ได้ทางลิงก์ทางด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
See you again. Bye bye.